สวัสดีครับพบกับผมดร.เฟิร์ส Archery Clinic นะครับ วันนี้หลังจากที่เราหยุดกันไปนานนะเราก็กลับมา สอนอีกทีแล้วกัน วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Basic Recurve นะครับก็ เริ่มจาก step แรกเลยแล้วกันนะครับก็แนะนำก่อนก็อุปกรณ์ Recurve นะครับก็จะเป็นคัน Recurve ที่มีคันมี limb มีศูนย์มี strap อะไรพวกนี้ครับ finger tab ประมาณนี้นะอันเนี้ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับในส่วนของประเภทของคันธนู ทีนี้มาดูวิธีการ basic การยิงนะครับอย่างที่ผมเห็นผมยิงมาให้ดูแล้ว แต่วันนี้ขอลงรายละเอียดแล้วกันขอพูดเกี่ยวกับการยืนก่อนเห็นท่าผมยืนไหมครับ ดู จริงๆมีคลิปที่ผมทำไปแล้วแหละที่เกี่ยวกับ barebow นะครับแล้วก็วิธีการยืนทั่วไปทีนี้เรามาดูส่วนของ recurve กันใน recurve นะครับถ้าเริ่มต้นผมแนะนำให้นะครับยืนในลักษณะของ square นะครับให้เท้าเนี่ยขนานเส้นนะครับปลายเท้าปิดนะครับส้นเท้าเท่าหัวไหล่ นะครับมันจะทำให้เรายืนได้มั่นคงที่สุดนะครับแล้วก็มี จุดอ้างอิงเยอะที่สุด นะดูจุดอ้างอิงคืออะไรคือจุดที่เวลาเรา ลุกออกจากตำแหน่งนั้นไปแล้วเราสามารถกลับมาตำแหน่งเดิมได้มากที่สุดนะครับคือส้นเท้าเนี่ยโอเคกว้างเท่าหัวไหล่นะครับสองข้างปลายเท้าปิดเข้าหากันพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะรู้แล้วว่าโอเค มันจะต้อง ขนานกับเส้นตลอดนะครับ มีวิธีอื่นก็มีนะครับอย่างเช่นยืนเปิด นะครับ ยืนเปิดมาด้านหน้าแต่ผมบอกแล้วเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อนง่ายที่สุดนะครับ ยืนตำแหน่งนี้เลยนะครับยืนแบบนี้ ให้ สังเกตดู ว่าให้หัวไหล่เรานะครับหรือปลายเท้าบริเวณนี้นะครับตรงกับเป้ามีสองอย่างนะครับหัวไหล่ก็ได้นะครับหัวไหล่ซ้าย ทีนี้พอเรายืนได้แล้วเนี่ยจุดอ้างอิงได้แล้วเนี่ยครับ เราก็จะสามารถที่หาที่ยิง นะครับตำแหน่งเดิมได้มากได้ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุดเวลาเรา ลุกเดินไปเก็บลูกหรืออะไรก็ตาม ก็นี่นะครับอย่างผมทำให้ดูเวลาเข้าเส้นยิง นะเข้ามาปั๊บเนี่ยเรารู้จุดของเราแล้วถูกไหมครับเอาส้นเท้าเท่ากับหัวไหล่ปิดปลายเท้าเข้ามานะครับมันก็จะยืนใกล้เคียงเดิมทุกครั้งนะครับเราก็ ทำ process เดิมปกติเลยครับก็ nock hook and grip set set up draw load นะครับก็ปึ๊บปึ๊บ ก็ ทำไปตาม process ปกติ เรา ก็อยากให้ยืนมันค่อนข้างในที่เดิม มันจะได้ control ทุกอย่างได้ง่ายนะครับ นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสนาม First Archery Club นะครับที่ ให้การสนับสนุนในการถ่ายทำครั้งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ